สวัสดีครับ FC ทุกท่านเราตามมาดูนี่ครับ แม่ปัทมาปีนเองเลย นี่ครับโอ้โหแม่ปีนเอาขึ้นไปเอาเงาะมาให้ FC นี่ครับเจ้าของสวนนะครับ เจ้าของสวนปีนเด็ดเงาะเด็ดให้เลยครับหล่นลงมาเลย โอ้โห นี่ครับแม่เขาปีนให้เลยนะ FC นะ อือหือ นะฮะ ปีนแล้วเด็ดอย่างเดียวเลยช่วงนี้ โอ้โห หลังบ้านทนายนะฮะจำลูกนี้ไว้ครับถ้าหายใช่เลย
โอเคครับ
ครับลูกนี้หายเมื่อไหร่ก็ใช่นะฮะ
ใช่เลย
อยู่ในคลิปไม่ใช่เลยไม่ต้องโทษใครเพราะอยู่ใกล้ที่สุด <laughs> ทุเรียนครับใกล้มาก
ทุเรียนก็อร่อยเนาะทุเรียนที่นี่อร่อยมาก
ครับ
กรอบ
เมื่อเช้าก็เห็น FC นะครับสั่งพ่อนิ่มไปเอาทุเรียนมาในวงเงิน 10,000 บาทพ่อนิ่มไปจัดมาให้โอ้โหนะครับ แล้วก็มี FC ตอนนี้ไปติดต่อสวนทุเรียนที่ราคา ช่วยเหลือยูทูบเบอร์ได้นะครับเมื่อเช้าเห็น เป็น คุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่เห็นในคลิปท่านก็ไปติดต่อประสานให้แล้วว่าสวนไหนที่จะช่วยยูทูบเบอร์ช่วยลุง ที่ได้ในราคาส่งได้ ก็ไปติดต่อให้แล้วนะครับเดี๋ยวผ้าป่าเสร็จทอดเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวเราก็จะไปลุยต่ออย่างสวนทุเรียนที่คุณแม่เขาไปติดต่อไว้ประมาณ3สวน นะครับ3สวน คิดว่าจะใส่รถกันยังไง นะครับแต่ก็คงไม่ได้เยอะครับแค่คนละ2ลูก3ลูกนะฮะ
ผู้ใดฝากใส่รถกับบ้าข่อย
ผม แอดชิดน่าจะยกต้นนะฮะ
ผู้ใดฝากรถกับบ้าข่อยข่อยคิดค่าฝากเด้ออาสันข่อยยึด
ครับ ผมกำลังคิดว่ารถผมมันเต็มผมกำลังจะคิดว่ารถแอดชิด
อ่ะ ฝากบ่ครับฝากบ่ครับมีค่าฝากครับผม
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไปสัก
ถ้าผมมีค่าฝากยึดครับผม
ว่าจะเอาสัก10ลูกนี่แหละครับ
ถ้าฝากมีค่าฝากถ้าไม่มีค่าฝากยึดครับผม
โอ้ยึดนะฮะ
ไม่เอาค่าฝากก็ได้ครับเอาฝากแต่รถผม
ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมแกะแล้วเอาเม็ดมันไปใส่รถผมแล้วก็เอาเปลือกใส่รถแอดชิดนี่ก็ได้ครับ ไม่ได้ยึดเลยครับยึดไปทั้งเปลือกยึดทั้งกองเลย นะครับ ก็เป็นบรรยากาศเลยนะ ช่วงที่ กำลังรอ นะเดี๋ยวเรารอกับชุดผ้าป่าอยู่ตอนนี้นะครับผ้าป่าไปแห่ในบ้านนะครับเรา เดินไปไม่ไหวเขาใช้รถนะครับเราก็เลยรออยู่ตรงหน้าวัดเลยเพราะว่าผ้าป่าจะมาเส้นนี้เข้าวัดเลยนะครับ ตอนนี้เรารออยู่นะครับเดี๋ยวกำลังมาครับรถผ้าป่ากำลังมานะเสียงตึมตึบตึบตึบโอ้โห เนี่ยฮะ เบสซับกระแทก นะฮะความมันเลย นะครับ ตึ๊ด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 ตึงผุนแล้วครับ
เราไม่เดินไปกันเหรอ
โอ้ยนะครับ
เพราะตอนไปเขาจะอ้อมไปทางนู้นไง
ไม่มานี่เลย
อ้าวตกลงมาที่
มุงปู่บอกให้เข้าเส้นนี้ครับ
อ้าวเหรอ
พวกผมเลยมารอตรงนี้
อ๋อ
ครับ ไอ้นั่นก็สวนทุเรียนนะ FC นะ คือเขาปลูกกันเยอะมาก ประมาณ4 ปีแม่บอกว่านี่ต้นนี้แค่4 ปีเองนะเนี่ย คือต้นนี้4 ปี นะครับ
เอามาอีกแล้ว
4 ปีนี่ก็เยอะนะครับนะ ครับ
ไป
ครับ โอ้โหผม
ห่อกลับไปกินระหว่างทาง
ตอนนี้กระเป๋าสองข้างเต็มตุงๆ
มันไม่สวยกินที่นี่แล้วเปลือกมันทิ้งมันไม่สวยผิวมันน่ะเอาเด็ดอันนี้ไม่สวยมากเลยเอาทิ้งซะ
ครับ
โอ้เสียดายได้แม่เอ้ย
กินได้อยู่ค่ะ
มันกินได้อยู่นะแม่ เพี้ยแป้งก็กินได้นะ ข้างในนี่เนื้อยังหวานอยู่เลยนะ
แม่ก็กินแตะเพียแป้งน่ะตัวงามๆแม่ก็ไปวัด
ผมดูมือครับ FC ดูผมกินเมื่อกี้นะฮะกองไว้
เพราะว่ามัน
<laughs> ตรงหน้าสวนแม่เขาเลย <laughs> กินเสร็จกองไว้ตรงนี้เลยนะโอ้นะครับเนาะ ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับให้มันเป็นปุ๋ย ใส่เป็นปุ๋ยได้นะครับเพี้ยแป้งก็ผสมซันไลนะเป็นพวกไม้สวนไม้ดอกไม้ประดับนะครับถ้าเป็นเพี้ยแป้งก็ใช้ได้นะครับเนาะ ซันไลผสมน้ำนะครับซันไลผสมน้ำแล้วก็ฉีดเลย ซันไลผสมน้ำแล้วก็ฉีดนะครับเพี้ยแป้งมันจะตาย นะครับนี่ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับพอดีเห็นเขาใช้อยู่ตอนนั้นแต่ก่อนในสมัยก่อนใช้เป็นเคมีเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วนะครับเขาใช้เป็นซันไลผสมน้ำฉีดฆ่าเพี้ยแป้ง
คนมันอยู่
นะครับ ฉีดเลยครับนะซันไลผสม น้ำนะครับเพราะซันไลมันจะมีกรด
จ้ะ
ครับจะมีกรดแล้วก็ฆ่าเพี้ยแป้งได้
จะมาคาตัวมันที่มันเหลือนี่ล่ะ
แม่นครับเขาบอกวิธีแก้
ไม่ยากหรอกฉันได้ของหนึ่ง20 กว่าบาทหนึ่ง
ครับแม่นใส่น้ำโอ้
อันนึง
ลุงใส่กระเป๋า
เขาเจ้าใส่2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1 ลิตรพุ่นดิแม่ มันก็หลายเติบอยู่นะครับเนาะ
เราลืมเอากระสอบมาเนาะ
มันมาเปิดโอ้ครับเดี๋ยวผมไปเอากระสอบบอกรถแอซิดมาจอดรถไปยังครับ <laughs> จ่ายกว่ากระสอบ
ใส่กระสอบเลย
มีต้นพูด้วยนะครับนี่ต้นพู
ต้นหมากก็มีคนนะ
ฮะ
คุณ ปีนต้นหมากให้แน่นะข่อยจะไปฝากแม่
โอ้โอ้คือสูงแค่ต้นหมากแม่
เอาผู้เด็ก
เอาหมากบ่นี่
เอาปีนต้นหมากให้ข่อยแน่นะข่อยจะเอาหมากไปฝากแม่ข่อยไหม
โอ้ ปาด
ขึ้นเดียวเองมาย่ายขึ้นไม่ได้
แม่ผมก็คือว่าผมก็สิขึ้นบ่ได้แล้วคุณแม่ต้นน้อยโพด
มันน้อยแท้เนาะปะเขาเจ้าขึ้นไปเอาเขาเจ้าเอาจังไดเนาะ
ก็เอาปอก
หาหน้าต่อย
ใต้ตีนก็ขึ้นปั๊บปั๊บปั๊บแต่บ่ย่ายขึ้นมาเป็น
บ่ มันบ่หักบ่แม่ใหญ่
ย่ายสิไปวัดเลย
อ๋อครับ เอาตลับเมตรไปนำบ่ครับ
เล่นทุกดอก
เอาทุกอย่าง
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นสิไปวัดก็ต้องเอาตลับเมตรไปนำ
ยายเพิ่นหลับบ่ทันแล้ว
แม่คิดค่าเงาะขึ้นเลยแม่
คิดทางงอแล้วที่กินไปเมื่อกี้แม่
โอ้ย ผมขึ้นให้แล้วผมวางไปเพิ่นแล้วเนื้อมันบ่มีเท่านั้นนึง <laughs> กินหมดแล้ว
โอ้จักกูรักกูใหญ่
โอ้แม่เพิ่นสิได้ยิ้มแย้มเพิ่นสิได้อายุ อยู่กับลูกกับหลานโดนๆเนาะครับเนาะ
ไปเลยนะ
ครับโชคดีครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อแม่นะครับให้ไปกินเงาะอยู่ในสวนนะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
นะครับรออีกแป๊บหนึ่ง
ที่เด็ดลงมาแล้ว
ตอนนี้เสียง ผ้าป่ารถผ้าป่านะครับ หรือขบวนแห่ผ้าป่ากำลังจะมานะครับ ตอนนี้คือมาถึงแล้วนะครับ ที่มาถึงนี่คือเสียงเพลงนะมาถึง นะฮะเสียงรถแห่มาถึงแล้ว แต่รถยังไม่เห็นนะครับ บ้านนี้ไม่น่าจะได้ใช้ไฟนะฮะ ไม่น่าจะได้ใช้ไฟ เพราะว่าเขาปิดไว้หมด เขาไม่ได้ใช้เพราะว่ามิเตอร์ไม่หมุน ถ้ามิเตอร์หมุนคือเขาได้ใช้ไฟ นะครับเขาไม่ได้ใช้ไฟมิเตอร์เลยหมุน ให้ FC ได้ดูบรรยากาศ ผมก็อยากปลูกอยู่นะทุเรียนภูเขาไฟ คือที่จำปาดงอ่ะมันเป็นดินแดง มันเป็นดินแดงเหมือนกับที่อำเภอท่าใหม่จันทบุรี ตรงนั้นน่ะในโซนอำเภอท่าเขาท่าใหม่หรือเขาสอยดาวอ่ะมันจะเป็นดินแดงเหมือนกัน นะครับเขาจะปั้นเป็นภูขึ้นนะครับ50 เซนเพราะว่าทุเรียนมันไม่มีรากแก้ว แต่มันเป็นรากฝอยแตกระแนงออกด้านข้าง เพราะฉะนั้นถ้าเราปั้นเป็นคูขึ้น เป็นคูแบบแบนๆนะฮะไม่ได้เป็นภูเป็นภูเขาไม่ใช่นะเขาเรียกว่าเป็นคูเป็นแบนๆหน่อยนะครับ เพราะว่ารากจะให้รากมันเนี่ยแตกง่ายมันออกเป็นลายข้าง นะครับ เห็นไหมว่าปลูก4 ปี นะครับ ครับ นะครับตอนนี้หลังบ้านทนายก็อิ่มแล้วก็เดินได้นะฮะ ครับถ้ายังไม่อิ่มคือต้องเบรก แต่เครื่องมือนะดูในมือนะฮะในมือปุ๊บโอ้โห ดีนะ ไม่โดนใจ
ไม่กลัวยายเสียน้ำใจไงเราต้อง
<laughs> ยายขึ้นต้นให้
ยายอุตส่าห์ปีน
นะ นี่ครับภูนะฮะ แต่ก่อนผมก็เคี้ยวหมากนะแต่หลัง มัน นะครับเขาบอกว่าอายุจะเกินผมก็เลยหยุดเคี้ยวหมาก นะฮะพอเคี้ยวหมากนี่ห้ามกินน้ำพริกนะครับ
เอาเจ้าก็เอาไปเนี่ยนี่
เปลือกจะบาง
ผมอิ่มแล้ว
<laughs> ย่ำหิวก็สิขอไม่ดอกตี
ผมไปรอกินอยู่ข้างในสวนไปเบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นอยู่ข้างในพุ่น
ก็ประมาณนี้ FC ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ผมไปรอกินอยู่ข้างในพุ่นนะ